สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะมาตำส้มตำนะคะ ขูดก่อนนะคะ วันนี้ใช้ขูดเอา สับก็ได้ขูดก็ได้นะคะ Good morning. Hello everybody. Today I will cook papaya salad. Green papaya salad. ขูดขูดมันเข้าไปนะคะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกุ้งสดนะคะโอ้ยชอบยาวชอบสั้นก็ตามใจชอบนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะเสียดายเราจะสับเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คือแบบนี้ก็เสียดายมันเนาะเสียดายมันนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำเราไม่ทำขายเราทำกินเองเนาะตามใจชอบเลยนะคะ ที่เหลือที่เหลือรู้ไหมก็จะเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อได้เก็บความกรอบความสดอันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่นิดเดียวอย่าไปใส่เยอะนะ แล้วเราก็เก็บไว้อีก เก็บไว้อย่างนี้เด้อ เนี่ยน้ำมันก็จะซึมเข้าไปในนี้ มันก็จะสดนะคะ อันนี้เราจะไปเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ทีนี้เราก็เครื่องปรุงนะคะ เราก็มีกระเทียมนะคะ garlic dry chili fresh chili lime tomato นะคะ green pepper green papaya อันนี้เราก็เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะมาตำกันนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่กุ้งสดลงไปนะคะ fresh shrimp นะคะ green papaya and mix with uh, fresh shrimp ต้องแบบ we clean we clean we good clean we do good clean for that กุ้งเราก็จะมาผ่านะคะ เราจะมาเอาไส้ข้างในมันออกนะคะ Fresh shrimp we must remove remove เอ่อปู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  of shrimp. This head of shrimp, if you don't like, you should cut and remove it. You should remove it. อันนี้เราก็บางตัวมันก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างอีกครั้งหนึ่ง We can clean again one more time. ไส้มันเราก็เอามันออกนะคะลำไส้ของกุ้ง ขี้กุ้งนั่นเองหลายท่านก็ถ้าเป็นต่างชาติบางคนเขาก็ไม่กล้ากินนะคะ ดิบๆสำหรับเป็นโซนเป็นฝรั่งนะก็บางคนก็ไม่กินนะคะ ไม่กินกุ้งดิบ พ่อใหญ่นี่ก็แบบไม่ค่อยกินนะคะ ลองเคยลองครั้งหนึ่งก็ลองแค่ตัวเดียว แล้วแกก็แบบไม่ชิน กลัวท้องเสีย เราก็จะ มา เอาไส้เอาอันนี้มันออก ผ่าท้อง แล้วเราก็จะไปล้างนะคะ เอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเอาไปล้าง นี่นะคะ เราเอาไปล้างแล้วนะคะ ไปล้างเรียบร้อยแล้ว วางไว้ก่อนนะคะ มาตำกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตำ ก็จะมาใส่ พริก chili dry dry chili and fresh chili one two three four five five enough because I don't like uh, too much spicy. If for foreigner you can put one or two and this garlic โอ้ย garlic นี่กระเทียมนะคะ ใส่เข้าไป ใส่ลงไป ผงผงนัวนะคะ วิโตมัสโซเดียมวิโตมัส นิดหน่อย If you don't like you can put you can mix with sugar sugar ทีนี้เราก็จะมาตำ let's cook นะคะ ตำตำตำ mix Okay, enough. And then sugar, palm sugar. Okay. And lime or lemon. One or two enough for me two. I like two. And tomato. Today use small tomato. Why?
วันนี้ใช้มะเขือเทศเล็กนะคะ อย่างลูกเล็ก ปลาร้าพี่ไม้นะคะ Fish sauce Fish sauce one spoon น้ำปลานะคะ น้ำอันนี้น้ำปลา this fish sauce also order fish sauce อันนี้ก็อธิบายให้แล้วเนาะว่าน้ำปลาทำมาจากปลาไส้ตันส่วนปลาร้าก็ เอามาจาก ปลาน้ำจืดนะคะ บางคนก็เอาปลา น้ำเค็มไปผสมก็มีนะ เราก็จะทำชิม เราก็จะเอามะละกอใส่เข้าไปนะคะ เราไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวนะคะวันนี้ดิฉันไม่ชอบใส่นะคะ กวาดให้มันหมดเลยค่ะเด้อ แล้วเราก็มายวกยวกนะคะ mix together นะคะ mix together เห็นไหมคะ ก็จะเป็นคือขาดถั่วฝักยาวมันก็จะเป็นสีสันแบบนี้นะคะ สีสัน แล้วก็จะชิม อืม อร่อย แซ่บ อร่อยแล้วนะคะ Good taste delicious is enough. The last the last you can put fresh shrimp นะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องตำใช้คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ตำก็ได้เคล้าก็ได้นะคะ ถ้ามีใบผักชีฝรั่งก็ใส่เข้าไปนะคะ จะได้ดับคาว ทีนี้ เราก็จะมาตักใส่จาน เดี๋ยวเอานี้ไป เราก็จะมาตักใส่จานนะคะ มาจัดใส่จาน ค่ะ โอ้โอ้โอ้ มาตักใส่จาน วันนี้ก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะ เป็นคนที่ชอบทานผัก ทานผัก สลัดผักกรีนโอ๊กอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปกินนะคะ This okay now okay let's to eat. Thank thank you for watch my video clip. Okay, see you next clip. Have a nice day. บ๊ายบายนะคะ เรามากินกันเลยนะคะ ทีนี้มาค่ะ